แม่ดวงเนาะค่ะ
สวัสดีครับแม่ดวง
แม่ดวงฝันแม่นงวดนี้ฝันแล้วอยากบอก ขอปูมาขึ้นนี่บ่
บ่ฝันโดนเด้เนาะมื้อคืนมื้อคืนไปเฮ็ด
อืม
อัน
หยังก็จังค่อยฝันบ่ฝันจักเที่ยเพิ่นว่า
บ่ฝันจักเทื่อ เลยไปจุดธูปขอปู่ขอย่าเมื่อคืนนี่
เออ
อืมถึงจะแต่งสารมาเนาะ
ว่าไอ้
อ้อม
อันบ่มีเงินมีคำอยากกัน
อืม
ได้โตโชคโตหมานนำปู่นำย่าแหน่ก็บ่ฝันจักเทื่อให้ปู่ให้ย่าอันไปนำเข้าฝันแหน่ว่าซั่น
อืม ขอภูมิอยู่นี่บ่ค่ะ
แม่น
อืมภูมิปู่ภูมิยา
บาดพอไปนอนก็เลยฝันอีหลีบาดนี้
ค่ะ
ฝันอีหลีเลย
ฝันอีหลี
<laughs> บ่ได้ฝันอีหเล่นนะฝันคักๆได้บาดนี้จากบ่ฝัน
เออฝันว่าอยู่บ้าน อยู่บ้านอันก็อยู่เรือนคือจั่งเรือนเรือนเจ้าของอยู่แต่ว่าบ่แม่นเรือนหลังเก่าหลังคุมื้อนะ
อืม
อยู่กับลูกกับเต้าเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่แล้วลุงข้างบ้านเพิ่นตายไปแล้วเนาะ
อืมตายไปโดนแล้วบ่
แล้วย่างมาหาตายหลายปีแล้วเดะสามสี่ปีแล้ว
อืม
ก็บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่
ค่ะ
อย่างมาก็เลยว่าอั่นเนาะจะมาหยังลุงมาเล่นน้ำว่าซั่นเอาคันมาเล่นน้ำก็นั่งซะก่อนอย่าฟ้าวหลายว่ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่กินแล้วแล้วว่าไอ้เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงอยู่บ่ก็พอส่ำนั่นล่ะเพิ่นว่า
อืม
ก็ห่วงนำพวกนั่นล่ะเพิ่นว่าซั่น
อืมห่วงลูกห่วงเต้าเพิ่นบ่
เออห่วงลูกห่วงเต้าห่วงอันนั้นห่วงไปนำพวกนั่นล่ะเพิ่นว่า
อืม
อืม
ก็บ่ได้ถามกันอิหยังหลายก็เลยหูเมื่อขึ้นมาหมาเห่า
ค่ะ
หมาเห่าหรือหอน
หมาหอน
<laughs> หมาหอนเป็นสาย
คืนวันพระพอดีเนาะ
เออหมาหอนเป็นสายเนาะขึ้น
เออ หมาหอนขึ้นมาบัดนี้โอ๊ยตาเพิ่นคือตาอันนั้นข้างหนึ่งล่ะ
อืม
ตาเพิ่นบูดขึ้นมาบักใหญ่ข้างหนึ่งก็สิย้านนั่น
มันสิบ่ มันสิบ่ศูนย์ซะบ่พี่น้อง
อืมตาผู้ตายนี่แม่นบ่ค่ะ
ตาบวม
อืมตาปูดบ่ติ
ตาปูดข้างนึงแต่บอดบ่
ตาปูดข้างหนึ่ง
ตาบอดบ่
ก็บ่บอดแต่ว่าปูดขึ้นมา
เป็น
คือคือถูก
อืม
กลมๆเลยบ่
ตีคืออิหยังนี่นะ
ห่วย
โอ้ค่ะ
ตีบ้างเลยเนาะ
ก็สิย้านนั่น
ตีเบ้าตา
อืม
ผู้ชายบ่ยาย
ผู้ชาย
โอ้ยห้าศูนย์นั่นแหละ
อืมตากับปูดเนาะ
แม่นเป็นศูนย์อยู่แล้ว
อืม
บาดนี้แม่ได้โทรถามอายุเพิ่นไป
อืม
โทรถามแล้วเพิ่นว่าหกสิบเอ็ดปี
อืม
อืม
โอ้คือ
เดี๋ยวนะแม่
ผู้ตายนี่คือหกสิบเอ็ด
แม่น
อ๋อเขาเสียแล้ว
อายุเลย
เสียแล้วโอ้ยเนาะ
เสียแล้ว
เสียแล้วหกสิบ
อ๋อเว้าอยู่ในผีมาเข้าฝันตัวนี้
หกสิบเอ็ดเต็มบ่
หกสิบเอ็ดเต็ม
ผีมาเข้าฝันเรา
เราตายแล้วบ่แม่
ตายมาสองสามปีแล้วเด้อ
โอ
อืม
เออ้
เว้าเดี๋ยวนี้ฝันเห็นผีเนาะค่ะ ผีมาหา
แม่น
แต่ว่าปกติคันแม่นอาจารย์นี่คันผีบอกนี่ซื้อรถเนาะ
เออ
อืม
แต่ว่ากัน
ซื้อรถซื้อขึ้น
พ่อหมาหอนน่ะเนาะเพิ่นตายแล้วเนาะ
เออหมาหอน
หมาหอนเลยแม่นบ่
อืม
หอนหลายมื้อคืนนี่หัวขึ้นมาก็เลยย้านก็เลยย้านฝันอีก
อืม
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 ก็เลยพลิกข้างใหม่
อืม
เปลี่ยนท่านอนเลย
นอนท่าใหม่ก็เลย ฝันไปอีกบาดนี้
อืม
หมาหอนได้ย่าน
ฝันว่าไปจับปลา
อืม
โอ้
จับปลาปลาปลาขอนน่ะจับปลา มีแต่ปลาข่อตัวบักใหญ่บักใหญ่
โอ
จับ้ใส่เสื้อจั่งซี้ล่ะบ่มีแนวใส่
โซนใส่เสือ
อืม
เอาเสื้อนี่มาใส่ใส่เต
เอาเสียตุ้มเอาเลย
อืม
็มก็ได้หลายหลาย
ตุ้มเอาหอบเอา
เออ
เออ
ภาษาอีสานตุ้มเอา
ก็หอบ
อืม
หอบแล้วก็ไปเทไว้ก็ลบมาอีก
โอ้ยลมมาเลยเป็นพี่น้อง
มาอีกบัดนี้ได้ปลาโดดได้บัดนี้ เต็มนี่ก็หอบไว้จั่งจั่งซี้
เออ
พี่น้องสิแปลว่าจั่งใด
ปลากระแปดเนาะ
เนาะ แปดห้าตัว
บัดนี้มื้อนี้ก็สิได้ไปเอาปลาอีกเด้มื้อนี้
ปลาบ่เคยตีได้เว้าไปสัตว์
นี่ก็ไปป่า
อืม ปลากับแปดมือกับห้า
เออ
บัดนี้แม่เป็นผู้หญิงหอบเอา
อืม
แม่น
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
หรือว่าก็เลขเข้าแล้วเท่านั้น
อืม
ก็สิได้ไปเอาเอาปลาอีกจัก
แหละเนาะ
อืม
หน่อยนี่
แปดห้า
โทรมาแล้ว
เอาแล้วแล้วแม่มักตัวไหน
แม่มักหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่งอายุผู้ตาย
มาหกหนึ่ง
แม่น
โอ
เต็ม้เต็มเลยบ่อายุเรา
เต็มเต็ม
แล้วเดี๋ยวนี้พ่อที่เสียไปแล้วยังกลับมาบอกเลขอยู่ไหมครับผม
ไอ้ช่วงนี้ห่างอยู่
โอ้
บ่แม่นไปแล้วบ่
บ่เพิ่นสิมาแต่มื้อสำคัญ
บ่ทันไปแม่นบ่ โอ้มาแต่มื้อสำคัญ
โอ้สำคัญแบบใด
มาแต่ยามสำคัญ
มือคิดฮอดเด้
สำคัญแบบใดแม่
แบบคือ อั่น
มือวันศีลใหญ่วันหยังสิติ
คืออั่น
ข้าวสากจั่งซี้บ่
โอ
บุญข้าวสากเขาประดับ
้
โอ
ดินเขาอิหยังจั่งซี้นะ
้ค่ะจังมาแม่น
ข้าวสาก
จั่งมา
บ่
อืม
ถ้าเพิ่นมายามใดมาบอกเลขยามนั้นถูกยามนั้นแม่นบ่แม่
อืม
แม่น
โอ้
เอายกมาเบิ่งแหน่บาดนี้
ผัวมาค้ำมาคูนแท้ผัวนี่ <laughs> ไปแล้วบ่ไปรับ
แต่ว่าความเป็นจริงนี่สิได้ไปจับปลาอีหลีเดะนี่
สิได้ไปจับปลาจักหน่อยนี่
จังน้อยนี่
จักหน่อย
ปลาคือแม่นแท้
คือฝันแม่นแท้แม่สิ
อืม
แม่
พาไปจับปลาบ่นี่
แม่น
ตัวมักแม่ดวง
โอ้
แม่มักตัวใด
คือหกหนึ่งนะคะ
มักหกหนึ่ง
มักหกหนึ่งเนาะ
ฝันเป็นจริงคือ
มันเป็นจริง
ตื่นเช้ามาเขาเอิ้นไปจับปลาอีหลี
เออ
เลยฟ้าวบอกสิหนีไปจับปลา
แม่ดวงฝันดี
ปลาขอนบ่แม่
ปลาเพิ่
ปล่อยเอียง
ฝันว่าได้
นสู้
ไปทางพุ่นนำบาดนี้มันเป็นแนวทางเด้
จับปลานะครับ
ฝันยามใดนี่คือออกยามนั้นเนาะแม่เนาะ
อ
แม่นออกยามนั้น
ค่ะโอ้ถือว่า
แต่ว่าโดนโดนฝันเทื่อหนึ่ง
ฝันแม่นอีกอยู่โดนๆจั่งได้ฝัน
แม่น
ค่ะถ้าฝันจำได้นี่คือเป๊ะเลยแม่นบ่แม่
แม่น
พี่น้องเจียงเอาเด้อค่ะคุณแม่มักหกหนึ่งค่ะอายุคนตายผีที่ตายไปแล้วมาบอกเด้อ
อะไรเงี้ยครับ คือเป็นญาติพี่น้องเราเหรอครับแม่
เป็นคนบ้านใกล้เคียง
โอ้คือไม่เคยฝันเห็นเลย
บ่ บ่เคยฝันเห็น
อันนี้เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกจั่งว่า เป็นจั่งใดคือไปฝันเห็นเพิ่นว่าซั้นดอก
แต่ว่าคันข้าวสากนี่เป็นเถาพ่อสิมาบอกเลขเนาะ
แม่น
มาเอาลงก่อนก็ได้เอาเดี๋ยวค่อยเบิ่งข้างหลังบาดนี้แม่มักตัวใดขอแห้งกว่าหมู่
มักหกหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่งหกกลับเอาเนาะ
แม่น กลับเอา
บนล่างบ่แม่
บนล่าง เพราะว่าแม่แปลบ่เก่ง
ให้ เอฟ ซีตีซอย
เอาตรง
อืม
เอฟซีตีซอยกันเด้อค่ะ
ๆแม่น
คือคุณแม่ฝันนี่ถ้าได้ฝันถ้าได้บอกนี่คือออกเนาะ
แม่น
แต่โดนๆจังสิฝันแม่นบ่แม่
โดนโดนเทื่อหนึ่ง
อืมคันฝันนี่ฟ้าวบอกเลย
อืม
แม่น
ย้านจำบ่ได้
ย่านจำ
ย้านจำบ่ได้
ฮ้องกลางดึกเลยแม่นบ่เมื่อคืนนี่
ตื่น ตื่นขึ้นมาแต่ดึกก็ญ้อนย้านจำบ่ได้
ฝันแล้วฝันแล้วว่าติเมื่อคืน
<laughs> ฝันแล้วซั้น
โอ้ปู่กับย่านี่เขาฝันไวคักเนาะ
เออ ปู่ย่านี่ก็
ว่าแต่ขอภูมิแม่นบ่
อืม
เออว่าแต่ขอ
ภูมิเพิ่นก็ดีเด้เนาะแม่เนาะ
เราบ่
แม่น
เราบ่ขอจักเที่ยเขามา
ค่ะ
อ้าวชุดก่อนนั่นก็จุดธูปขอเพิ่นได้เพิ่นให้หกสอง
อืม ค่ะ เออ
มันออกหกสาม
มันออกหกสามผีบอกหนคนบอกขึ้น
แต่ก็บ่ขึ้นบ่ลงที่คนซื้อเนาะ
แต่ว่าให้สับกัน <laughs> คนซื้อ
<laughs> เอาตรงๆ
โอ้ยย่าเอ้ยมาบอกตรงๆเด้องวดนี้
งวดนี้งวดนี้คือสิตรงอยู่ดอกหกหนึ่งเนาะ
<laughs> อืม
คิดว่า
งวด งวดที่แล้วก็มักอยู่ได้หกหนึ่งแต่มันบ่ออก
อืม
อืม
แต่ว่ากลับหัวนำเด้อแม่เป็นเก้าหนึ่ง
หกกับเก้ามันสิบ่มักตัวเดียวกันเด้
มันมักร้อยตัวมันบ่ออก
แม่น
อืม
ตรงเด้มันสิออกตัวกลับติ
หมุนเวียนเอา
งวดที่แล้วคุณแม่ฝันได้หกสองเนาะค่ะมันขึ้นเป็นหกสาม
เออหมุน ค่ะ
งวดนี้คุณแม่มักหกหนึ่งก็อาจจะขึ้นเป็นหกสองแล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นมักเนาะ
จ้ะ
ค่ะพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทาง
ค่ะ ค่ะพิจารณาเอา
อวยพรให้เอฟ ซี นะคะถ่ายคลิป
จ้า ให้ เอฟ ซี ทุกคนมันหมานเด้อจ้าให้มีโชคมีลาภทุกคน
อ่าแบ่งปันให้
ให้รวยแน่เจ๊เจ๊ดำนี่ละ
รวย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 
สาธุ
สาธ
<laughs>
ุ
มันหมานพี่น้อง
นะครับแนวทางของแม่ดวงประจำงวดวันที่หนึ่งธันวานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมรูปแบบแนวทางความฝันนะครับผมแม่ดวงก็เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับผมนะครับแคปหน้าจอเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดแนวทางของแม่ดวงเนาะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจกับทางช่องนะครับให้ให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ